ไม่ได้วนกลับไปด้านซ้าย ดึงออกมาขวาลองไกลๆมาแบบนี้แล้วก็มาสี่แล้วก็ให้จอจออย่างนี้
โทรศัพท์ตูเงินล้านยังชนะนาพนาชัย
ก็ยังติดจออย่างนี้แล้วก็ยังติดเซฟศัตรูไอ้ต้องการนะครับวงคือกับศัตรูได้ครับ ดึงอ้โหโดนตัดเสียบอลกันแบบนี้เสียบอลกันทางแบบนี้แล้วโยกหนีศัตรูโยกหนีศัตรูของวันจันทร์ครับลีกของวันพุธแล้วก็ลีกของวันของวันพุธแล้วก็ลีกของวันพฤหัสบดีแล้วก็จะมีลีกวันเสาร์ตามมาใหม่เคาะให้วิ่งทำช่องลองด้านซ้ายเลยตอนนี้แล้วก็ เฉาะมาดอกนี้จับบอลแรกดีมากโอ้โหจะติดเซฟศัตรูเหมือนเดิมครับ โอ้ยังไม่ผ่านศัตรูครับแล้วก็ต้องลุงหนีก็จะสิโถทุ่มมาแบบนี้สบายครับโอ้ทุ่มมาแบบนี้สบายศัตรูครับออกมาตัดขึ้นมาแต่ว่าอย่างจังหวะยัดขึ้นมาโอ้โหจะชนคานครับลุงหนีครับซ้ายหรือขวาแทงช่องมาด้านข้างแล้วแปรมาเบาเกินไปครับมือศัตรูเบาเกินไปครับมือศัตรู ก็ให้แผงกองหลังเปิดยาวๆขึ้นมาแล้วก็เข้ามือศัตรูอีกครั้งหนึ่ง สวนกลับเข้าไป แม่นด้วยครับพักอกให้แล้วก็ดูจังหวะของนี่ครับกอสวินเดด้ามีใครไหมจังหวะนี้ ยังไม่ผ่านไม่พ้นแล้วก็ยัก ไอ้ลองไกลๆมาไม่ครับ ทุบทิ้ง ทุบทิ้งมาศัตรู แต่บอลนี้เข่าขวาหลอกยัดเลยแต่ว่ายังไม่ผ่านมือคนนี้ครับตรงนี้แล้วก็ดูติดขึ้นมาใหม่แต่ว่าของโหดูดูหนิงยัดตรงนี้แล้วก็ติดเซฟศัตรูเหมือนเดิมแต่ได้แล้วเป็นที่สามจะมีหรือเปล่าจะมาหรือไม่ครับจังหวะนี้แปแล้วก็โอ้โหเข้ากันลงไปกอบเซอร์วิสโอ้โห ที่จังหวะนี้ได้หรือเปล่าปั่นจังหวะนี้จะติดตรงโตศัตรูครับก่อไม่ได้ครับโดนแซะโดนตามตลอดยังตามตลอดยังไม่ผ่านมือคนนี้เหมือนเดิมครับ ช่องซ้าย ต่างปอบหลอกเปล่าลองยิงเลยกันแล้วก็ไปเผาเกมบุกครับจังหวะนี้ลองยิงอีกทีนึงก็ สุด วันนี้ถือว่าเนียนมากศัตรูของทีมกอล์ฟเซอร์วิส และชัย โดนฉกเข้ามาดูว่ามีสกอร์หรือเปล่า ดูหนิงยัดตรงนี้ก็ยังยัดตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีครับ อ่าไม่ดีซะแล้วเจ้านี้แล้วแล้วอะไรมันจะมาวนล็อกโอ้โหนี่จบสวยมากครับ อ๋อขึ้นมาแล้วหนูหลิงก็จะซิ่งให้มาจอๆอย่างนี้แล้วก็ ยังไม่ได้ครับ
โทรศัพท์ตูเงินล้านยังชนะนาพนาชัย